<laughs> เขาอยากเห็นพี่พอลล่าใส่ถุงมือหมอ อันนี้ ไลฟ์อยู่2ช่องนะคะ ก็ดูถ้าดูก็ดูได้แค่หน้าจอนะคะ <laughs> ตอนแรกก็เอามา2เครื่องนะคะ โอ้ย ตอนนี้แป้งก็หลุดหมดแล้ว ดูหน้าใกล้ก็ ไม่สวยแล้วนะคะ <laughs> ของบ่าวมีอะไรคอมเมนต์อีกไหมเนี่ย แชทสด แชทสดทั้งหมด เดี๋ยวผมลองทำดูก่อนนะครับ ตอนนี้ผมทำเป็นอยู่ครับ เดี๋ยวผมลองทำดูก่อนนะครับนั่นแหละ ลองทำแบบที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ย น้องโจ้ น้องโจ้
กินแล้วรอบเดียวรอบบ่ายไม่ได้กิน
จะไป
ช่วงนี้ไม่ได้ตื่นตี 4เลยกินกาแฟรอบ
ท้องเสีย
อยากเห็นพี่พอลล่าไลฟ์สด
สองขวด
พี่พอลล่าไม่มีถุงมือหมอนะ กล้อง อันนี้กำลัง นี่กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ กล้องเนี้ยกล้องหน้าสวยหน่อย ไม่เหมือนเครื่องนั้น ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดกันอยู่นะครับ เราไลฟ์อยู่สองช่องอยู่นะ <laughs> ไลฟ์สดอยู่2ช่องนะครับ ไลฟ์กันเองนะครับ <laughs> สวัสดี อ้าว <coughs> พี่พม่าไม่กล้าใส่ชุดนางพยาบาลเลยใช่ไหมครับ พี่พาราไม่กล้าใส่ถุงมือ ถุงมือไม่มีอะสิ ชุดพยาบาลก็กล้าใส่นะ แต่ชุดพยาบาลนี่ ต้องตัดอ่ะ อ้าว น้องโจ้มีนี่พี่พอลล่าด้วยเหรอ แม่สีชาแนล สวัสดีค่ะ ตอนนี้พอลล่าไลฟ์อยู่2ช่องนะคะ นี่อีกเครื่องนึงนี่ก็กำลังไลฟ์อยู่ พี่พอลล่าไม่กล้าใส่ชุดนางพยาบาล ขอบคุณนะคะ กับ2ไลค์ กับ2ผู้ชม ตอนนี้เราก็เอาช่องพอลล่า 5ท่านสวัสดีค่ะ น้องโจ้ติดตามช่อง2พี่พอลล่าด้วยเหรอ ถ้าใส่ชุดนางพยาบาลนี่ก็ต้องนี่หน่อยนะ พี่ยิงมาหาผมก็ได้ เดี๋ยวผมโทรกลับ เดี๋ยวทำไงว่าจะแคปหน้าจอได้ พอดีว่าอยู่ข้างนอกไง ว่าจะแคปหน้าจอได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยว ทำไงอ่ะ ไอ้นี่ดีกว่าบ่าวใต้ บ่าวใต้ลองทักไปที่ไอ้เฟซบุ๊กอ่ะ พอลล่า พอลล่าเที่ยงแท้นะ ลองพิมพ์คำว่าพอลล่าเที่ยงแท้พอดีว่าไลฟ์สองเครื่องไง เครื่องที่ <laughs> ไลฟ์สองเครื่องลองให้ดูเอาไปมาก็นี่เลย ไลฟ์สองลองไลฟ์สองเครื่องเอาไปเอามาก็เลยไม่มีเครื่องพิมพ์ บ่าวใต้ทักไปที่ Facebook นะพอลล่าเที่ยงแท้นะชื่อพอลล่านี้แหละพอลล่าเขียนอย่างนี้แหละแล้วก็เที่ยงแท้แล้วก็ ทักไป เดี๋ยวรับเป็นเพื่อน เพราะว่าเบอร์โทรพอดีไม่ได้เอา มันมีโทรศัพท์สองเครื่องแล้วมันขึ้นไลฟ์หมดอ่ะ มันน่าจะ ตั้งได้เนาะ มันน่าจะมีที่จับสองเครื่องจะได้ไลฟ์พร้อมกัน ถ้ามีที่จับสองเครื่องนี่แหลมเลยเนี่ย อันนี้มันมีที่จับที่เดียว พี่ยิงมาหาผมก็ได้เดี๋ยวผมโทรกลับยายจิ๊บ โอ้ยผู้สาวกูมากองดากใส่กล้อง <laughs> มีไอ้นี่ไหมมีกระดาษ กับปากกาจดให้หน่อย จดเบอร์โทร
เอาอะไรคะ อันนี้เหรอ
น้องเจ้อน้องเจ้อกับ3ไลค์ขอบคุณนะคะขึ้นแล้วก็ขึ้นเลยเนาะ ช่องนี้ สวัสดีสวัสดีนะคะ